ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางมาให้เงินล้าน ดวงดุดวงแรงอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งได้พบปะได้พบเจอกับเพื่อนเก่า นะผมความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์เงินล้าน ดวงแบบนี้เขาเรียกว่านางมาให้เงินล้านดวงดุดวงแรงอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะมีข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวที่ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดวงวันนี้ดวงมีโชคดวงดุดวงแรง ดวงชะตาของท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงเศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกอยากจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อยากจะเปลี่ยน นะครับผมจะทำให้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้ไม่ธรรมดา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ท่านจะรับทรัพย์โดยโชคขอทำนายว่าท่านจะรวยรวยรวย ต่อแต่นี้ไป รับทรัพย์โดยโชคทำนายต่อจากหมอภพ
ซึ่งบรรยากาศแห่งความสำเร็จความก้าวหน้า และเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยจะได้รับอิทธิพลจากดวงดาวต่างๆ ดังนี้ โดยพื้นฐานแล้วคนเกิดราศีพฤษภเป็นผู้มีนิสัยใจคอหนักแน่นอดทน เจ้าความคิดมีระเบียบวินัย และความรอบคอบสูง เป็นนักปฏิบัติที่ยึดมั่นในแนวทางของตนพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ และจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ด้วยความอดทนเหนียวแน่นเช่นนี้พฤษภจึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความพยายาม และการทำงานอย่างหนักและต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีนิสัยติดแนวทางเดิมๆขาดความยืดหยุ่น ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงการงานของพฤษภจะได้รับอานิสงส์จากดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวนำโชค ให้พฤษภสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่น ได้รับกำลังใจจากผู้บังคับบัญชาหรือได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมหากมีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือ งานที่พฤษภทำอยู่ในปัจจุบันจะราบรื่นและก้าวหน้าขึ้น หรือหากกำลังมองหางานใหม่ ก็อาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าหลงกับโลกทัศน์แคบๆจนพลาดโอกาสที่ดีกว่า นอกจากนี้พฤษภที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรสัตว์เลี้ยงอาหาร หรืองานที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ก็จะได้รับพรจากดาวพลังทั้งหลายในเดือนนี้ ด้านการเงิน ดวงการเงินของพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างดี เนื่องจากการงานราบรื่นรายรับจึงมั่นคง อีกทั้งยังอาจมีกำไรจากการลงทุนหรือได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ แต่อย่าเพิกเฉยละเลยการเก็บรักษาพระประโยชน์ชน ที่ได้มาจงพยายามเก็บออมไว้บ้างอย่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อจนเกินไป พฤษภที่กำลังวางแผนการลงทุนควรศึกษารายละเอียดโครงการให้รอบคอบก่อนลงมือ หากเป็นโครงการที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้สูง ก็ให้ลงมือกล้าได้อย่างไม่ลังเจแต่ต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือขาดความมั่นคง ด้านการเรียน สำหรับนักเรียนนักศึกษาพฤษภดวงการเรียนจะค่อนข้างดี เนื่องจากได้รับพลังจากดาวพุธดาวแห่งความฉลาดปราดเปรียวทำให้มีสมาธิจดจ่อต่อการศึกษาเล่าเรียนได้ดีแต่อย่าหลงระเริงไปกับความเพลิดเพลินจนเกินเลยไปจนประมาทขาดความกระตือรือร้นและประมาทเสียแล้ว อาจต้องพลาดโอกาสดีๆไปได้ สำหรับนักศึกษาพฤษภที่กำลังศึกษาในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเงินการธนาคารบัญชีภาษาวรรณคดีหรือเทคโนโลยีการสื่อสารจะถือว่าเป็นจุดแข็งที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ด้านสุขภาพ ในแง่สุขภาพกายของพฤษภนั้นโดยรวมแล้วค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์แต่อย่าใช้แรงงาน จนเกินกำลังจนเกิดความเมื่อยล้าและเครียดเกินไปจนอาจเป็นเหตุให้ปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อตามมาได้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนจากการพยากรณ์ลัคนาหรือทายทักษะนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นเดือนที่ดีที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานและมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวไกลได้มากแต่ก็มีบางเรื่องที่ต้องระวังและหลีกเลี่ยง ดังนี้ ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้ดวงการงานของชาวราศีพฤษภอยู่ในช่วงที่ดีมากบารมีและผลงาน จะได้รับการยกย่องและการยอมรับมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโครงการหรืองานสำคัญสำคัญเงินเดือนรางวัลหรือค่าตอบแทนพิเศษอาจมีแนวโน้มที่จะได้รับเพิ่มเติมควรใช้โอกาสนี้แสดงศักยภาพและทักษะความสามารถอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามอย่าดื้อรั้นและวางท่าทีท้าทายผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ควรวางตัววางท่าทางให้เหมาะสม ด้านการเงินและโชคลาภ ในเดือนนี้การเงินโดยรวมค่อนข้างดีจะมีเงินทองไหลมาเข้ากระเป๋าอย่างสม่ำเสมอมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากงานพิเศษเงินรางวัลหรือมรดกอย่างไรก็ตามอย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ให้รู้จักวางแผนการใช้จ่ายและออมเงินเอาไว้ระวังการลงทุนที่เสี่ยงสูงเพราะอาจนำไปสู่ความสูญเสียได้ ด้านความรักและชีวิตคู่ สำหรับคนที่ยังโสดมีเกณฑ์ที่จะพบรักใหม่ๆ ที่ดีมีคุณภาพในเดือนนี้ดวงชะตาการพบรักขึ้นอยู่กับโอกาสและสถานที่ต่างๆที่เข้าร่วมซึ่งอาจเป็นงานสังคมกิจกรรมหรือเหตุการณ์พิเศษต่างๆควรตั้งใจมองหาคนที่มีเนื้อคู่ดีและเหมาะสมกับตนเอง ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักบ้างโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินหรือการใช้จ่ายต้องพยายามควบคุมอารมณ์และเจรจาหาทางออกด้วยเหตุผล สุขภาพโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ถือว่าดีแต่ควรระวังอาการป่วย จากระบบทางเดินอาหาร หรือระบบย่อยอาหารอาจมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ถ้ารับประทานอาหาร ไม่ระวังรวมทั้งโรคภัยที่อาจเกิดจากระบบทางเดินปัสสาวะนอกจากนี้ยังต้องระวังอุบัติเหตุ จากการเดินทางไปต่างจังหวัดแนะนำให้ขับขี่อย่างระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับ สำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคทายมือหรือพนันขันต่อเดือนนี้ดวงไม่สู้ดีนักควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค ในระดับที่สูงเกินไปเพราะมีแนวโน้มที่จะขาดทุนและเสียเงินจำนวนมาก หากต้องจำเป็นให้เสี่ยงระดับเล็กน้อยเท่านั้น โดยรวมควรเล่นอย่างระมัดระวังและรู้จักควบคุมอารมณ์ โดยสรุปแล้วดวงชะตาของคนราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน โดยรวมถือว่าดีและเข้มแข็ง เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการทำงานและก้าวหน้าในอาชีพแต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพและการใช้จ่าย ไม่ควรประมาทและควบคุมอารมณ์ในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ หากสามารถบริหารจัดการอย่างระมัดระวังและเหมาะสมเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จสำหรับชาวราศีพฤษภ คนที่เกิดราศีพฤษภถือเป็นราศีที่มีโชคลาภและความมั่งคั่งตามมาอย่างมากมาย ด้วยนิสัยที่อดทนมุ่งมั่นและขยันขันแข็ง จึงทำให้คนราศีนี้มักจะประสบความสำเร็จและมีฐานะการเงินที่มั่นคงอย่างไรก็ตาม ก็ควรหมั่นเสริมดวง และปฏิบัติตามเซนพิเศษ เพื่อเรียกทรัพย์เข้ามาในชีวิตให้มากยิ่งขึ้น เสริมโชคลาภสำหรับคนราศีพฤษภมีดังนี้ 1. สีเขียวถือเป็นสีประจำราศีที่นำพาโชคลาภเงินทองคนราศีพฤษภจึงควรสวมใส่เสื้อผ้าหรือใช้สีนี้ ในการตกแต่งบ้านและสถานที่ทำงาน 2. ก้อนหินมรกตมรกตถือเป็นพลอยนำโชคชนิดหนึ่งที่ช่วยเสริมพลังการเงิน และนำโชคลาภมาสู่ผู้ครอบครองคนราศีนี้ควรสวมใส่มรกตหรือนำมาวางประดับไว้ในบ้านหรือที่ทำงาน 3. เลขนำโชค 5 และ 8 เลขทั้งสองนี้ถือเป็นเลขมงคล ที่นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตคนราศีพฤษภสามารถเลือกถือเลขเสี่ยงเคลื่อนเกลี่ยงโชคนี้ในการซื้อลอตเตอรี่หรือเลขที่อยู่บ้านหมายเลขรถยนต์ได้ 4. พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งการมีรูปปั้น หรือรูปเคารพของพระองค์ประดับไว้จะช่วยเปิดทางโชคลาภและขจัดอุปสรรคต่างๆ ในการทำมาหากินได้เป็นอย่างดี 5. ดอกกุหลาบถือเป็นดอกไม้นำโชคของคนราศีพฤษภการมีดอกกุหลาบในบ้านหรือสำนักงานจะดึงดูดเงินทอง และความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิต นอกจากเซนพิเศษข้างต้นแล้ว การทำบุญการรักษาศีล และการให้ทานยังถือเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งในการเรียกโชคลาภเข้ามาในชีวิต เนื่องจากคนราศีนี้มักจะประสบความสำเร็จผ่านความขยันหมั่นเพียรและการสร้างบารมีในอดีตชาติ หากพูดถึงเลขเสี่ยงโชคคนราศีพฤษภมักจะถูกโฉลกเลขที่มีตัวเลข 2 3 5 6 8 เนื่องจากตัวเลขเหล่านี้ล้วนส่งพลังบวกให้แก่คนราศีนี้ทั้งสิ้น หากมีโอกาสลุ้นโชคถูกรางวัลสามารถจับรางวัลใหญ่มาครองได้ โดยสรุปแล้วคนราศีพฤษภนับเป็นราศีที่มีโชคลาภดีมาแต่กำเนิดตามที่ได้กล่าว มาจะยิ่งช่วยเรียกทรัพย์สมบัติและเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการใช้เลขเสี่ยงโชคที่เหมาะสมต่างๆ ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โชคดีมีกำลังมากขึ้น เช่นกันคนราศีนี้จึงมักจะมั่งคั่งร่ำรวย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงได้โดยง่ายหากได้ใช้ สิ่งเหล่านี้เสริมดวงชะตาอย่างถูกต้อง ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ